โอเคครับนั่นก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับพลินนะครับนะมันอ่านว่าพลินไหมเออพลิน เออน้องพลินนั่นเองนะครับนะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือลิลลี่นะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม อันนี้ผมขอดูก่อนนะครับนะ น่าน่าจะชื่อชื่อที่อยู่ในเกาหลีน่าจะเป็นพลินไหมเอ้ยไม่ใช่น่าจะชื่อลิลลี่หรือเปล่านะครับเนาะแต่โมเดลเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ skill เนี่ย แต่ว่าเข้าไทยเนี่ยเหมือนจะใช้ชื่อพลินแทนนะครับนะอ่านถูกไหมวะถ้าอ่านไม่ถูกเองขออภัยด้วยเนาะก็เดี๋ยวมาเริ่มนะครับนะมีกิจกรรมเอ่อเราสามารถไปซื้อแพ็คเอ่อพิเศษได้นะครับในราคาสิบเพชรซึ่งจะสามารถสุ่มการ์ดห้าสิบถึงหนึ่งพันเพชรก็คือถ้าเราได้การ์ด แต่ละชนิดก็สามารถไปแลกเพชรได้นั่นเองเนาะแล้วก็ทำภารกิจลึกลับนะครับนะรับของรางวัลไปนั่นเองนะครับนะ แล้วก็เป็นกิจกรรมพิเศษฮาโลวีนนะครับว่าเนี่ยแพ็คที่เราซื้อมาเนี่ยถ้าเราได้การ์ดก็สามารถเอาการ์ดมาแลกได้นะ แล้วก็จะมีเป็นกิจกรรมเล่นกิจกรรมพิเศษนะครับก็คือได้รับการ์ดวัตถุดิบก็สามารถเอามาแลกของได้เนาะตรงนี้จะขอไม่อ่านแล้วกันเนาะไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้น โอเคแล้วก็อีเวนต์ปาร์ตี้ฮาโลวีนยังคงอยู่เนาะ โอเคเข้ามาสู่กับอีเวนต์กันเลยดีกว่านะครับนะวันนี้เราจะมารีวิวตัวทางด้านของพลินนะรีวิวอีเวนต์เนาะ แล้วก็มี flash sale ด้วยนะครับนะอ้าวขายหมดไปแล้วอีเวนต์เลย อ๋อยังไม่หมดก็จะขายทั้งหมดหนึ่งร้อยชิ้นช่วงเวลาสองทุ่มนะครับนะราคา สาม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอ้ยก็สองขอไปครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะเป็นอัญมณี costume ของกรนั่นเองนะครับนะ ก็ใครมือไวก็แล้วแต่นะเอออย่าไปลองเสี่ยงดวงก็ได้นะราคาประมาณ สามพัน เพชรนะช่วงสองทุ่มเนาะ โอเคครับนะเดี๋ยวเราเอ้ยกดผิด มาดูตรงที่ความสามารถของตัวใหม่ดีกว่านะไอ้โมเดลนี้ผมรู้ไหมเห็นแบบแรกนี่มันคุ้นๆเหมือนอะไรตัวที่เป็น VTuber เอ้ย เออ VTuber คนหนึ่งเลยหรือเปล่าวะ คล้ายๆนะหน้า โมเดลมันดูคล้ายๆดีดวงตาโครงหน้าแบบเนี้ยเออคุ้นๆนะ แต่ไม่ได้จะว่าอะไรหรอกแค่แค่แบบคุ้นๆเฉยๆอะนะโอเคเดี๋ยวมันจะมีตำนานกับทางด้านของ Evo เนาะเดี๋ยวขออ่าน Evo ก่อนแล้วกันเนาะ Evo นะครับนะ Evo Plin นะครับนะ skill แรกนะครับนะเมื่อ ฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของตัวเองโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ฝันร้ายในพื้นที่ดังกล่าวนะครับนะแล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับเมื่อเริ่ม turn ของฉันโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ว่างเนาะ แล้วก็ skill ต่อไปนะครับเอ่อจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับป้องกันการขังคุกนะครับนะของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับนะแล้วก็เมื่อเริ่ม turn เนี่ยจะได้รับค่าก่อสร้างคืน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเนาะแล้วก็เป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิงระเบิดตามใจฉันแบบสุ่มนะครับนะ โอเคนะอันนี้ก็จะเป็นความสามารถคร่าวๆของน้องพลินนะ Evo พลินนะครับนะแล้วก็ความสามารถของฝันร้ายนะก็คือ มันจะทำการลบเอฟเฟกต์ติดตั้งบริเวณพื้นที่ นั้นทั้งหมดออกยกเว้นกับดักกับหลุมดำนั่นเองนะครับนะ แล้วก็พื้นที่ไฟดับนะครับ จะไม่ถูกบังคับ แม้ว่าเราจะมาถึงก็แล้วตาม และเมื่อมาถึงทักษะยกเว้นจะยังคงเปิดใช้ งานอย่างเป็นพิเศษโดยฝันร้ายนั้นจะอยู่ หนึ่ง turn นะครับนะ และ คุณสามารถสร้างฝันร้ายได้สูงสุดแค่สองเธอสองชิ้น ไม่ใช่นะสองสองเมืองเออสองที่อ่ะเออพูดง่ายๆนะ ก็ความสามารถฝันร้ายก็ประมาณเท่าที่ผมไปลองดูในเพื่อนเพื่อนใน เอ่อกลุ่มครอบครัว LINE เกมเศรษฐีเนาะเขาจะบอกประมาณว่าคือ พอศัตรูมันไปตก landmark ของตัวเองแล้วมันติดเอฟเฟกต์นี้เอฟเฟกต์นี้ก็จะทำการเหมือนกับตัดไฟแล้วก็แล้วก็คือทำการตัดไฟกับตัวคูณออก คือจะไม่มีค่ามันทาง และต่อให้ มีคนมาตกไอ้ตรงพื้นที่นั้น มันก็ยังยังไม่หายไปนะครับ จะหายไปก็ต่อเมื่อพ้นระยะเวลาของ skill มันก็คือหนึ่ง turn แล้วก็ มันจะทำการลบพื้นที่ที่ติดตั้งอยู่ในบริเวณนั้นในพื้นที่นั้นออกทางออกทันทีนะยกเว้นหลุมดำกับดักเนาะอืม ประมาณนี้นะ อันนี้คือความสามารถของพื้นที่ฝันร้ายนะครับนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตำนานพลินนะครับนะ แต่โมเดลผมชอบนะ ผมชอบแบบสาวแมวอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วย แต่ดูจากอีเวนต์แล้วคงไม่น่าทำเลยเฮียเพชรมรกตไม่มีด้วย skill นะครับนะ skill ที่ หนึ่ง ถูกเพิ่มมาเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ skill ที่สองเนี่ยก็เพิ่มมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะแล้วก็ skill อย่างป้องกันการขังคุกเนี่ย มันจะมีความสามารถไม่ติดบวกทีละสิบด้วยนะครับนะอ่าเป็นความสามารถของตำนานพลินนะจากเมื่อกี้รู้สึกจะไม่มีใช่ไหมขอเช็คก่อน อ่าเมื่อกี้มันแค่ สี่สิบ แต่ไม่มีเติบโตเนาะแต่เนี้ยมันจะมีเติบโตไม่ติดบวกทีละ สิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็มันจะเพิ่มจาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยิงระเบิดเนี่ยก็จะเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับนะอันนี้คือความสามารถของตำนานและ อีโวพลินนั่นเองนะครับนะแต่เท่าที่ผมดูมาแวบๆเหมือนจะเห็นว่ามีอัญมณี costume เข้ามาขายด้วยเชบอ เชบอเชบอเดี๋ยวมาดูซิ อ่า costume พลินนั่นเองนะครับนะแหมมาในธีมฮาโลวีนเลยนะครับนะความสามารถของ costume พลินนะครับนะเมื่อเกาะเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สร้าง landmark ในพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดนั่นเองนะครับนะโดยน้องพลินเท่าที่ดูมานะความสามารถของน้องเนี่ยจะเน้นเป็นทางด้านสาย victory นะครับนะ โอเคเนาะประมาณนี้ อ่าโอเคอันนี้คือรีวิวความสามารถแบบหมดแล้วนะหมดจริงๆนะความสามารถมันมีแค่นี้นะ อืมแล้วก็ถ้าเกิดเราได้เป็นเจ้าของอ่า เจ้าของตัวละครเราสามารถมารับจี้ฟรีได้นะครับนะแหมเอ้ยจี้ฟรีแค่นี้เหรอคือมันแจกแบบจี้สามวันด้วยนะ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนว่ามีโปรโมชั่นหาเหวอะไรบ้างนะ อ่ะ ไม่ชื่ออ๋อ ถ้าเราอยากอัพเป็นตำเป็นตำนานพลินเนี่ยต้องจ่ายประมาณสิบดอลแล้วก็อัญมณีจะอยู่ที่ยี่สิบดอลนะครับรวมกันสองรวมกันสองอันเนี่ยเราสามารถซื้อแพ็คนี้ได้นะครับยี่สิบห้าดอลนะยี่สิบห้าดอลดอลหนึ่งก็จะประมาณเกือบสี่สิบบาทนะ ตีว่าสี่สิบเลยแล้วกันนะกลมๆอืม อุ้ยก็เกือบพันกว่าบาทนะเพราะว่า เออตอนนี้มันค่าเงินประมาณสามสิบแปดไหมไม่แน่ใจนะไม่ได้เช็คแล้วแต่บวกลบกันก็จะประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะเกือบพันอ่ะโอ้โหคือถ้าอยากได้ตำนานอยากได้ เอ่ออัญมณีคือต้องเติมไปเกือบพันกว่าบาทนะโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องบอกเลยเอาเรื่อง แล้วก็แพ็คนี้มาซื้อกันได้เนาะสิบเพชรนะครับนะอ่าแพ็คนี้นะเดี๋ยวเขาเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรกันมาเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับนะอัญมณีก็ถือว่าแพงนะแพงชิบหายเลยด้วย เดี๋ยวผมจะพูดสรุปอีเวนต์เลยแล้วกันนะก็คือตัวน้องเนี่ยเป็นสาย Victory นะแล้วก็ถ้าจะเล่นเนี่ยเท่าที่ผมไป ไปไปสอบถามมานะไม่ว่าจะดูในพวกกลุ่ม LINE LINE เกมเศรษฐีหรือว่าเป็นครอบครัวนะเขาจะบอกว่าถ้าเกิดอยากจะทำเว้นจริงๆเนี่ยถ้าไม่ได้ชอบในตัวโมเดลน้องหรือว่าไม่ได้จะเติมเป็นตัว costume เนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ทำเพราะว่าตัวน้องเนี่ยจะคล้ายๆกับเอลิเซ่ก็คือถ้าไม่มี costume จะเล่นยากนะครับนะอืมแล้วก็ต้องเล่นเป็นสาย Vic เนาะเพราะว่า skill มันเป็น Vic นะ ประมาณนี้นะครับนะก็ใครจะทำเว้นเนี่ยก็ลองคิดดูดีๆก่อนแล้วกันเพราะว่าเท่าที่ผมดูมานะ skill หากินของน้องเนี่ยเหมือนถูกตัดไปอยู่ใน costume เลยไหมอืมเพราะว่า อ่า skill เนี่ยรู้สึกมันจะอยู่ในตัวน้องตัวของ costume ด้วยนะถ้าจะไม่ผิดนะเฮ้ยตัวของการ์ดหลักแต่ว่าพอเข้าเซิร์ฟไทยเขาตัดออกไปทำเป็น costume คิดว่านะเหมือนกับตัวอื่นๆอ่ะเออไม่ว่าเป็นเอลิเซ่หรือตัวอื่นๆอ่ะเขาก็ตัด skill ออกไปทำเป็น costume ตามระเบียบของ LINE เกมเศรษฐีไทยแลนด์เนาะนั่นแหละเนาะอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับนะอืมแต่ก็ถือว่าแพงนะ costume มันต้องเกือบ เจ็ดร้อยอ่ะเออถ้าเติมแบบซื้อ costume อย่างเดียวยี่สิบเหรียญมันก็เจ็ดร้อยกว่าบาทหรือว่าก็ถือว่าแพงอยู่นะ น่าคิดเหมือนกันนะเนี่ย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะก็ถ้าเกิดใครจะทำน้องเนี่ยก็ให้พึงระวังสองข้อคือ ถ้าจะทำก็แนะนำให้ใช้เป็นทางด้านของเอ่อ ให้เติมเป็นทางด้านของ อันนั้นไปเลยนะก็คือแบบเอ่ออัญมณี costume ไปเลยนะครับนะมันจะได้โหดๆเนาะ ส่วนถ้าเกิดใครจะเอ่อ ใครจะทำเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่นะสำหรับผู้เล่นมือใหม่เนี่ยก็ข้ามไปได้นะเพราะว่ามันต้องใช้งบค่อนข้างเยอะนะครับนะก็เลยอยากจะบอกว่า ค่อนข้างจะ แพงเหมือนกันนะครับนะกับความสามารถประมาณนี้เนาะส่วนตัวมองว่าถ้าไม่ได้มีความสามารถอัญมณี costume เนี่ยก็ไม่ได้แบบเฉิดฉายขนาดนั้นเนาะสู้ไปเล่นไกอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ patch นี้สายวิกก็เล่นค่อนข้างจะยากอยู่พอตัวอยู่แล้วด้วยนะ โอเคประมาณนี้เนาะผมก็มองว่ามือใหม่ก็ข้ามไปได้นะครับนะข้ามไปก็ดีเพราะว่ามันตามหายากอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูการเก็บวัตถุดิบปิดท้ายกันเลยแล้วกันเนาะ วิธีตามหานะครับ ให้เก็บเงา A บวก แล้วก็ปืนซื้อเป็นปืนชุดแล้วก็ที่คาดผมอย่างละ สอง ชิ้นนะครับ เพื่อมาแลกเป็นป้ายชื่อเนาะโดยเราจะต้องตามหาป้ายชื่อ ห้า ชิ้น แล้วก็หนูแฮมสเตอร์กลัว สาม ชิ้น แล้วก็แมวใจดี สาม ชิ้นนั่นเองนะครับนะ เพื่อมาแลกเป็น Evo Print และถ้าเกิดคุณอยากได้ตำนานพินก็ไปเติม ก็ไปเติมเงินเพื่อรับแสงแห่งตำนานมาแลกนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะ วันนี้ก็ย้ำอีกขอพูดอีกครั้งก็คือสรุปอีกครั้งหนึ่งเนาะเผื่อใครได้ยินเผื่อมันไม่ชัดเมื่อกี้ ก็แนะนำว่าถ้าทำก็ให้เติมเป็น costume ไปเลยคือทำให้สุดไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดไม่อยากเติม costume ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่เนาะประมาณนี้แล้วกันนะ ไม่ต้องรีบทำเว้นก่อนก็ได้เนาะรอให้ช่องอื่นๆเนี่ยเขารีวิวมาก่อนว่าเออ ตัวมันเนี่ยเป็นยังไงเนาะหรือว่าถ้าเกิดใครแบบเฮ้ยไม่มั่นใจดูช่องผมแล้วดูช่องคนอื่นแล้ว ลองไปถามใน LINE กลุ่มเกมเศรษฐีก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าคนพวกคนในกลุ่มเนี่ยก็พอให้คำแนะนำได้อยู่นะ ประมาณนี้นะ โอเค ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับนะ แล้วก็ ใครจะทำเว้นก็ขอให้พรให้โชคดีอีกครั้งหนึ่งเนาะคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้ก็พูดคุยกันในช่องคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดได้เหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็ช่องผมเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็น OTP Gaming แล้วนะครับนะแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละ ไปแล้วครับ บ๊ายบายและสวัสดี